โอเคครับ ตอนนี้ช่อง armrocco นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับในบ้านเพื่อนนะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับ โดยการเนี่ยหมักหมูนะครับ สูตรอาหารแมวนั่นเองนะฮะเนี่ยเห็นแมวไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรหมักหมูกันเลยแต่เราต้องเนียนมากๆนะ เพราะว่าเพื่อนอยู่เต็มบ้านไปหมดเลย โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยว เราจะบดนะฮะ บดนี้ให้ละเอียดแล้วก็จะไปผสมกับหมูหมักของเรานะฮะ โอเค บดเลยบดเลย
เอาจริงวะ
พอแล้ว เดี๋ยวเราย้ายที่นะฮะ
มันได้ที่ มันดังไม่ได้เหี้ย
โอเค นี่ก็เป็นหมูนะฮะ
ช้อน
แล้วก็จะ สปอยลงไปนิดนึง
โอ้โหเป็นก้อนเลย ก็เหมือนว่ามาเอากระทงกระเทียมใส่อะ
เอากระเทียมพริกไทย
กระเทียม พริกไทยไม่ต้องนี่ซอสมี
เดี๋ยวเราทำลายหลักฐานกันเทเลย
ไอ้มาร์คอันนี้หมัก อันนี้ไม่หมักซอสไปเยอะแล้ว
อันนี้เราทำหมูทอดต่อไปเลยนะ
นิดหน่อยพอ
เราทำเป็นทอด
เดี๋ยวกูจะทอดปลาก็จะไม่
เฮ้ยมาแล้ว มาไหมเยอะๆหน่อย
โอ้โหเค็ม นะเพื่อนไม่หมักเลย
มีชิมด้วยใส่น้ำตาล
โอ้ยกูระดับไหนละ
กบกลืนความหวาน
น้ำตาลเป็นยังไงนะ
ใส่นิดนึง
มันใส่ โอ้โหมันจะไหม
ใส่นิดนึง กบกลืน
เหี้ยดู
เอ้ยน้ำจิ้มไก่ไหม สูตรมั่วแม่ง
ตามจริงมันก็ใส่แต่มันไม่
โอเค พอโอเคใส่ไปทอดเลย เดี๋ยวมันมาดี โอเค เดี๋ยวเราก็จะทอดนะครับนู่นเตา เอ้ยกระทะ
สุดยอดสูตรเนี้ยอร่อย
เหี้ยมันจะโกรธกูไหมเนี่ย
โอ้โหชิ้นมันเริ่มมันล่าเลยมึง
เอาไปเลยเอาไปเถอะ ซอยไหมซอยไหมไม่ทันแล้วนะ
โอ้โหมึงเอ้ยอร่อยเด็ดเหาะเลยมึง เอามา เงินนะ ไปหมด
หมูหมัก
สูตรที่ armrocco จำ channel ไว้นะ หัวถ้วยน้อยมึงเก็บทำไม
เพื่อน ทำไมอ่ะ
กูใช้ถ้วยนี้ถ้วยน้อยนั่น
เฮียไม่ โอ้โหไม่นี่แหละอร่อย
กำลังดี
ซอยไหมซอยไหม
ไม่ซอยแล้วร้อนเดี๋ยวค่อยซอยทีหลัง
เดี๋ยวเราค่อยซอยทีหลัง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตัวใหญ่
โอ้โหชิ้นนี้ไหม้วะกูบอกแล้วอย่าใส่น้ำตาล
เดี๋ยว
มันนานเกิน
มันไหม้น้ำตาล
อย่างแรก มันนงมะนาวอยู่ไหน
โอ้ยร้อน
เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยพร้อมเสิร์ฟนะฮะเดี๋ยว ก้อยว่ากันอีกที <laughs> เดี๋ยวเราไปรอกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า
อ้าวเวลาถ่ายใช้กล้องนั้นได้เหรอ
ทาเกลือ
อ๋อทาเกลือไม่ทอดเหรอ
น้องไปบ่เป็น
เหมือนไม่ใช่ทอดอ่ะ
ปริญญา
นึ่ง
แต่ว่าเอามา
อันไหนเหมือนทอดเดี๋ยวมึงเอาเข้ามาก่อน ถ่ายเดียวก่อน
เหลือเลย
ดีนะกูไม่เมาถ้ากูเมากูท้ากูเดียวตรงนู้นแล้ว
กล้องกูเนี่ยเป็นเหี้ยเลย
อ๋อ ไปไหน
มันไม่สุกฝั่งนี้
ไม่มีอ่ะ
แค่ทำน้ำจิ้มมากูอยากรู้
กูเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยปะ
เอาเรื่องว่ะ ใครวะ ใส่เมื่อเช้าเนี่ย
อะไรนะ
รอบๆบรรยากาศ ส่งให้เพื่อนดู
กูเคยฟังไอ้สัตว์
เมื่อกี้นี้ก็กินมันกินหมูทอดกันไปหมดแล้วนะฮะมันก็บอกว่าอร่อยกันนะครับตอนนี้ก็มาทอดปลาครับเมื่อกี้นี้ทอดไม่ค่อยสุกนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับ แอน ดูอะไรดิ
สวัสดี ครับ
เป็นไงกินหมูครับ
โอ้โหสุดยอดโคตรอร่อยอ่ะ
หมูหมักหมูหมักอร่อยด้วย
ไอสัตว์เอ้ยเฉลยซะกูช็อตเลย แต่อร่อยจริงสูตรนี้เอาไปลองทำกันได้ครับ
อะไรจริงอะไรจริง เอาไปลองทำได้
มานอนทำเหี้ยกันเนี่ย มึงรู้ไหม